สวัสดีครับคุณผู้ชมลืมไปว่ากดไลฟ์สตรีมไปแล้วนะครับก็ขอโทษขอโทษขอโทษที่เมื่อกี้ไม่รู้สวัสดีวันที่วันพุธท,ที่19นะครับเดือนมกราคม2565ก็เป็นอีกวันนะครับที่มาซ้อมขับรถนะตอนนี้ชั่วโมงขับผมทะลุไป51ชั่วโมงแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าพัฒนาการผมเป็นยังไงบ้าง คนที่เข้ามานะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเผื่อผมไลฟ์สตรีมแล้วเข้ามาทักมาทายกันได้นะให้ดูครับเมื่อกี้นี่แอบซ้อมขับมาละรอบหนึ่งวอร์มก่อนคนที่เข้ามานะครับก็สวัสดีสวัสดีทุกคน มาครับเรามาวอร์มกันก่อนนะอยู่ในประเทศฟินแลนด์นะรอบเมื่อกี้นี้ผมขับได้3นาที52วินะไม่ธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้อัปเดตของผมก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ตัวเกียร์เป็น s e เ u นเชียลนะครับคือพอดีเจ้าตัวเกียร์ H pattern ผมมันพังแล้วก็เลยแบบเออไหนๆก็ไหนๆละเพื่อกันว้าวนะเบ,บรลาสับเกียร์ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ซีเรนเชียลเกียร์เป็นซีเ u นเชียลนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับก็เหมือนกับแพทเตอร์ชิฟครับมีแค่ขึ้นกับลงแค่นั้นนะมันจะไล่เกียร์ไปเรื่อยๆนะครับมาไม่พูดพั่นทำเพลงครับเดี๋ยวเรามาขับสนามแรกกันก่อนเลยเพร้อมครับ 5, 4, 3, 2, 1, crest and three left long 40 three left long opens of a crest intersect right 50 six left of a jump 70 three right tightens of a crest 100 turn three right keep in of a crest. Opens, 80, 6 right of a crest, jump, 50. Caution, 6 left of a small jump to keep middle of a big jump, 60. Flat right of a crest, extra long, into crest, 3 left long, opens, 6 long of a crest to keep flat middle of a crest, and jump, and five right of a crest long, pass junction, six left of a crest, into six right titans, I keep left of a 50. Six right of a big crest into turn six left, 80. Six right of a crest in four, four left long, opens of a crest, 50. Turn five right, extra long, opens 30, three right, titans of a crest. And keep left of a crest. Flat right of a crest. And six left opens of a big jump. Sixty. Flat right of a big jump. Into six left long. Opens of a crest. Into five right of a crest. Fifty. Five left. Give in. Forty. Why? Right, opens of a jump to jump. What four left, tightens three of a crest. Opens keep middle of a jump 40. Five right, extra long, tightens four, 30. Four left long, opens of a big jump 100. Six right, tightens of a crest, narrow. And turn late, four left, extra long, tightens of a crest. 30, all right, very long of a crest. Opens, keep middle of a crest, 30. Six right long of a crest, 100. Keep middle of a jump. Flat right of a jump, 60. Six right at house, opens 50. Flat middle of a big jump, and flat jump 100. Flat left to jump and keep right of a crest, jump 70. <laughs> Is that a puncher on the left rear? of a jump long into 6 left of a dip and crest, 150. 6 right of a crest long, titans of a jump, 30, flat jump, 100 of a finish. flat middle of a big jump, 150 to stop. เข้าเส้นชัยแบบล้อพังๆครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปแข่งแบบคอสแลลี่บ้างนะครับตอนนี้ก็พยายามเล่นอะไรให้มันหลากหลายขึ้นนะ l a ล r y c คลอสออ้ยอันนี้มีหลายสเตจเลยครับไม่รู้เคลียร์ยังไงเอาอย่างอื่นก่อนแล้วกันน,นี้อะไรอ่ะคัสตอมครับสร้างเองครับเพิ่มอีเวนต์เข้าไปแล้วก็เอาเป็นแรลลี่คลอสนะสนามอะไรดีอ่ะเอาขับง่ายๆแล้วกันนะครับเป็นคอนกรีตนะ ส่วนรถเหรอลองอันนี้ไหมกรุปร๊ปกรุ๊ปดีนะครับเป็นลัดดี้คลอสไม่ต้องฟูลฟอร์แมตเอาซิงเกิลพอนะครับหกรอบสนามนี้ดูเหมือนขับง่ายนะครับลองดูคันไหนดีอุย้ยหลักสี่ห้าร้อยซีซีเลยเหรออ่ะนี่แล้วกันครับเอาซีซีน้อยก่อนระแวง ขับ MG นะครับเมโทเดี๋ยวขอขับเขาเรียกว่าอะไรครับเซอร์วดูก่อนนะครับเป็นให้เลือกแบบพ c กติสนะครับนี่เดี๋ยวเราลองขับเล่นสัน สองรอบอืมตรงนี้มีคอนกรีตนะครับจําไว้นะช่วยให้เรา ถ้าเราเข้าคงขีดเมื่อกี้ได้นี่คือมันจะกลิปดีขึ้นนะยางจะเกาะดีขึ้นว้ยเราต้องขับบนจริงๆครับถ้าไม่คุ้นสนามนี่คือเราจะเล่นยาก เอ้ยเข้าตรงไหนเนี่ยนี่หรือเปล่า มีปัญหาในการเบรกครับตอนนี้ ่โค้งเดิมเลยครับน่ะช่างมันนะเราลุยเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวลองขับตามเพื่อนๆดูครับ โอ๊ยไม่ชนกันสิ I'm mm -hmm. oh, getting away from the other eye.

getting in your way and hurting your face, taking the joker now make it a

เนี่ยครับอย่างที่เห็นครับพอเล่นในสนามแทร็กที่เป็นลารีนะครับเรามาหัดพอสเลอรีนี่ก็เหมือนหัดใหม่นะครับก็วันนี้นะครับขอซ้อมแค่เพียงเท่านี้ก่อนละกันไม่มีแรงละเอาเป็นว่าแค่นี้แหละครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับอืซูนพอยกันไปเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้เป็นได้แค่นี้ก็แค่นี้แะครับ ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย